ตอบฉันหน่อย O ให้ไหนได้ เร็ว O ให้ A O ให้ ให้ B O ให้ A B A ให้ A B B ให้ A B E A B ให้ใครไม่ได้เลย O ใจ ดี A B ใจ ร้าย แต่เวลาประสบอุบัติเหตุจริงๆไม่ใช่แบบนี้นะยายยืดตัวขึ้น ถ้าครูกาแฟเล่นมีดกับน้องแล้วมีดบาดมือ โอ้ย มีดบาดมือเลือดไหลไม่เอาก็ได้อะขับมอไซค์ก็ได้ขับมอไซค์แล้วแหกโค้งประสบอุบัติเหตุ เธอคิดว่า ถ้า ถ้าประสบอุบัติเหตุแล้ว คอแบบเนี้ย แล้วเราไป ยังไม่ตาย เลือดเอาให้กันอย่างนี้ได้ไหมยายไม่ได้นะคะ ถ้าครูกาแฟ ประสบอุบัติเหตุฉันเลือด เอ บี เอ บี ต้องรับจากใคร ขั้นแรก ต้อง เอ บี เอ บี ต้องให้ เอ บี อ่ะเขียนไว้ เอ บี ต้องให้ เอ บี A ต้องให้ A B ต้องให้ B O ต้องให้ O ก่อนเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหม ต้องให้หมู่ตัวเองก่อนเด็กๆเขียนไว้ อ่ะ ข้อมูลนี้สามารถตัดช่อยได้ เริ่ม ข้อนี้ให้ถามหาแม่เป็นข้อสอบถามหาแม่ ข้อสอบบอกว่าปู่กับพ่อ ปู่หมู่อะไรยาย O ก็คือ I เล็ก I เล็ก